สวัสดีครับ สวัสดีช่อง YouTube ของเพื่อนไอทีนะครับ วันนี้พบกับผม จันทวรเพื่อนไอทีนะครับ พบกันตอนนี้เป็นตอนบ่ายนะครับ ก็ เวลาณขณะนี้นะครับ สิบสี่นาฬิกายี่สิบหกนาทีนะครับ เกือบจะจะครึ่งแล้วนะครับ มาบ่ายสองจะครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ หัวหน้าก่อนนะครับ เปิดประตูให้หัวหน้าก่อน อ่าก็ อ่า วันนี้นะครับ ผมก็ จะมา พาไป เปลี่ยนนะครับ ข้อความนะครับจากให้เขา ปกติแล้วนะครับ ที่ผ่านมานะครับ เราก็ใช้ แอปพลิเคชันนะครับ ข้อความนะครับของ Samsung อยู่ตลอดนะครับ แต่ ไม่รู้ตั้งแต่ตอนไหนมานะครับ แต่ผมซื้อ เอส ยี่สิบสี่ Ultra มานะครับ เขาก็เป็น Google Message แล้วนะครับ อ่าเป็น Google Message แล้ว แล้วก็ล่าสุดนะครับ เอ ห้าห้า อะไรต่างๆนะครับ ตั้งแต่เป็น Android สิบสี่ มาก็เป็น Google Message แล้ว ถ้าใครต่ำกว่านั้น ต่ำกว่านั้นนะครับ แล้วก็ ยังเป็น Google Message อยู่ หรืออยากจะเปลี่ยนมาเป็นข้อความก็คลิปนี้เลยนะครับ เหตุผลนะครับที่อยากจะ เปลี่ยน Google Message แบบใหม่นะครับ แบบที่เขาแบบที่เขาตั้งค่า default มานะครับ ไปเป็นข้อความแบบอของ Samsung แบบเก่า ก็เพราะว่า เขา นะครับ ลบข้อความได้ไม่หมดเลยทีเดียวนะครับ เราจะค่อยๆเลือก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 แล้วไปลบ ต่างจากข้อความของ Samsung นะครับ ที่เราสามารถไปลบได้เลยนะครับเลือกทั้งหมดได้ในคราเดียวแล้วก็ลบเลยนะครับ ถ้าอยากจะเปลี่ยนนะครับ ค่าเดิมของเขาเป็น
อินเทอร์เน็ต Message หกการแจ้งเตือน
Message นะครับ อ่า ก็ จะ อลองพาเข้าไปดูนะครับ เพื่อให้เห็นภาพนะครับ
Message
อ่าเข้าไป Message
ลงชื่อเขาใช้ในชื่อวรินทร์หนึ่งข้อความที่ยังไม่ได้อ่าน
อ่านะครับ นี่
สามข้อความหนึ่งข้อหนึ่งข้อความยี่สิบเก้า สี่สักสองข้อหนึ่งข้อ หนึ่งข้อความที่หนึ่งข้อความที่ยังหนึ่งข้อความที่เริ่มแชร์ปุ่มย่อวาดปุ่มวิดีโอสิบพักปุ่มหยุดศูนย์สองสามหก Message ค้นหาข้อลงชื่อหนึ่งข้อความที่ยังไม่ได้อ่านกลับปุ่มวันยูเอโฮม
นี่ครับ เขาก็ เขาก็จะ อ่าต้องได้ไปเคาะสองครั้ง แล้วก็เลือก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 เคาะสองครั้งค้างไว้นะครับ แล้วก็เลือกเลือกทั้งหมดแล้วก็ไปลบในคราเดียวนะครับ เราไม่อยากจะทำอย่างนั้น เราก็จำจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ถ้าเกิดไม่อยากทำอย่างนั้นที่จะไปเปลี่ยนเป็นแอปพลิเคชันข้อความของ Samsung เหมือนเดิมนะครับ ตามผมมาเลยครับ วิธีนะครับก็ ไปที่การตั้งค่าครับ
เค plus สองร้อย ลาซาด้าไฟล์การตั้งค่า Play Store การตั้งค่า
อ่านี่ครับไปการตั้งค่าเคาะสองครั้งเข้าไป
การตั้งค่า
เพื่อนๆการตั้งค่าเอาออกมาหน้าจอหลักหรือไม่ถ้าไม่เอาออกมาหน้าจอหลักก็ไปหาการตั้งค่าให้เจอนะ แล้วก็
เสียงและการสั่น
อ่าปัดไปหาคำว่าแอปนะครับ
การแจ้งจอภาพความสว่างไอคำฟื้นแบตเตอรี่วอลเปเปอร์พิมพ์หน้าจอหลักหน้าจอล็อกความปลอดภัยตำแหน่งความปลอดภัยบัญชีผู้ใช้ Google คุณสมบัติ Digital Wellbeing และการดูแลอุปกรณ์ที่แอปแอปพื้นฐานการตั้งค่าแอป
อ่าปัดไปเรื่อยๆ นี่ครับ แอป แอปพื้นฐานและการตั้งค่าแอปนะครับเมื่อเจอแล้วเคาะเข้าไปเลยครับ
แอป
แล้วให้ปัดขวาไปครับ
แอปค้นหาแอปปุ่ม
อ่าปัดไป
ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่ม
อ่าปัดไป
เลือกแอปพื้นฐานเลือกแอปที่ต้องการใช้สำหรับการโทรการส่งข้อความการเข้าเว็บไซต์และอีกมากมาย
อ้าวใกล้แล้วใกล้แล้วปัดไปอีกทีนึง
การตั้งค่าแอป Samsung
การตั้งค่าแอป Samsung นะครับตรงนี้แหละนะที่เราตามหาเคาะสองครั้งเข้าไปเลยครับ
การตั้งค่าแอป Samsung
แล้วจากนั้นให้ปัดขวาไปครับ
การตั้งค่าค้นหาแอปปุ่ม ตัวเลือกเพิ่มเติมกล้องถ่ายรูป เจ็ดจุดสามสอง เมกะไบต์
กล้องถ่ายรูป
การแชร์ในกลุ่ม ยี่สิบแปดจุดเก้าสี่ เมกะไบต์
การแชร์ในกลุ่ม
การดูแลอุปกรณ์ ยี่สิบสามจุดสามเก้า เมกการตั้งค่าการโต สี่สิบเอ็ดจุดแปดห้า เมกะไบต์แก้ไขรูปถ่าย หนึ่งร้อยสิบหก เมกะแกลเลอรี่ ห้าจุดเก้า ข้อความ ห้าจุดเก้าสี่ เมกะไบต์
นี่ครับข้อความที่เราตามหานะครับข้อความ เคาะสองครั้งเข้าไปเลยครับ
ข้อความ ห้าจุดเก้าสี่ เมกะไบต์ ค้นหาโทรศัพท์ข้อความห้า
เดี๋ยวนะ เคาะเข้าไปเลย
ข้อความ อนุญาตให้ข้อความเข้าถึงบันทึกการโทรในโทรศัพท์ไหม
ก็ครั้งแรกที่เราเข้ามานะครับเขาก็จะให้อนุญาตนู่นอนุญาตนี่นะครับ ก็ดูดูไปกันแล้วกันแต่ผมอนุญาตไปหมดเลยนะครับ
ไม่อนุญาตอนุญาตปุ่ม
อ่าอนุญาต
อนุญาตให้ข้อความเข้าถึงรายชื่อติดต่อไหม
ก็อนุญาตไปครับ
ไม่อนุญาตอนุญาตปุ่ม อนุญาตให้ข้อความโตและจัดการการโตไหม
อันนี้ แล้วแต่เพื่อนเพื่อนเลยครับ
ไม่อนุอนุญาตปุ่ม
อ่าผมอนุญาตไปครับ
อนุญาตให้ข้อความส่งและดูข้อความ เอส เอ็ม เอส ไหม
อ่าอันนี้เราก็อนุญาตอีกครับ
ไม่อนุญาตอนุญาตปุ่ม ข้อความ
นี่ครับ
Samsung Message
อ่า Samsung Message นะครับ อ่าแอปพลิเคชันเขาชื่อว่า Samsung Message นะครับผมก็เพิ่งจะมาอ่านนะครับ
Google Message
อันนี้ Google Message
ใช้ Google Message เพื่อรับแชท อาร์ ซี เอส พร้อมคุณสมบัติที่หลากหลายการเข้ารหัสจากต้นทางถึงปลายทางและ เอ ไอ อันทรงพลังประวัติข้อความของคุณทั้งหมดจะถูกถ่ายโอน เปิด Google Message ปุ่มดำเนินการต่อด้วย Samsung Message ปุ่ม
อ้าวดำเนินการต่อด้วย Samsung Message ไปเลยครับเคาะสองครั้งเข้าไปครับ
ตัวควบคุมสิทธิ์ตั้งค่าข้อความเป็นแอป เอส เอ็ม เอส เริ่มต้น
อ่านี่ครับปัดไปเลยครับ
ข้อความไม่ได้เลือกไว้ปุ่มตัวเลือก
อ่าแล้วก็เลือกไปเลยนะครับเราอยากจะใช้ Samsung Message นะครับแล้วก็เลือกข้อความนี้ไปเลยครับ
เลือกไว้
อ้าวแล้วก็ปัดไป
Message แอปเริ่มต้นปัจจุบันไม่ได้เลือกไว้ปุ่มตัวเลือก
อ่าแต่ตอนนี้ Message ก็เป็นแอปเริ่มต้นนะครับแต่เราไม่ได้เลือกแล้วนะครับตอนนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะครับปัดไป
ยกเลิกปุ่ม
ยกเลิกปัดไป
ตั้งเป็นแอปเริ่มต้นปุ่ม
ตั้งเป็นแอปเริ่มต้นนะครับเคาะเข้าไปครับ
พ่อมา ข้อความ
นี่ครับ
ตัวเลือกเพิ่มเติมมีคอนเทนต์ใหม่ที่พร้อมใช้งานปุ่มตัวเลือกเพิ่มเติม
ทีนี้ เราก็ back ออกมาครับ
กลับปุ่มการตั้งค่ากลับปุ่มแอปกลับปุ่มการตั้งค่า
back ออกมาเลยครับ
กลับปุ่ม One U I Home กลับปุ่ม
ก็เมื่อกลับออกมาแล้ว พอเรามาแตะ
Message หกการแจ้งเตือนหน้าต่างวัดโทรศัพท์ Message หกการแจ้งเตือน
เขาก็ยังจะเป็น Message อยู่ดีนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ลบ Google Message ออกจากหน้าจอหลักนะครับ เราก็จะไปลบกันนะครับ แล้วก็เอาข้อความขึ้นมานะครับ ก็ double tap ไปตรง Message นี่แหละครับ
Message เจ็ดตัวเลือกด่วนสำหรับ
ดับ
Message
double tap ค้างไว้นะครับ ให้ double tap ค้างไว้ แล้วก็ปัดไป
ข้อมูลแอปการสนทนาสุวรรณพี่ป๋องกุ้งมอเตอร์เลือกปุ่มลบปุ่ม
ลบนะครับ ลบในที่นี้ก็คือลบออกจากหน้าจอหลักนะครับ เพราะว่าแอปเหล่านี้นะครับ เราถอดถอนไม่ได้อยู่แล้วครับ ถ้าไม่ใช้แบบวิธีการพิสดารนะครับ เราจะถอนแอปเหล่านี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ลบออกไปครับ
ลบออกจากหน้าจอหลักแล้ว
น่านนะครับ ลบออกจากหน้าจอหลักแล้ว
Assistant
ทีนี้เราจะไปเอาข้อความมาได้อย่างไร ไปที่หน้าจอแอปเลยครับ สองนิ้วลากขึ้นไป
App Screen หน้าที่หนึ่งจากสอง Samsung Folder
อ่า แล้วก็ปัดไปหาค้นหาเลยครับ
Google Microsoft Play Store Members Store
เดี๋ยวนะครับ
Facebook สิบ Store Mem Play Store Micro Google Samsung Fold ศูนย์เจ็ดหยุดปุ่มพักปุ่มวิดีวาดปุ่มย่อตัวเลือกค้นหาหน้าที่หน้าที่
อื ม เดี๋ยวนะครับ
Samsung หน้าที่หนึ่งหน้าที่สองค้นหา
อ่า ค้นหาเลยครับ
ค้นหาช่องแก้ไขทายทายหนึ่งแสดงแล้วกำลังแสดงแป้นพิมพ์ Samsung
อ่า ข้อความนะครับ พิมพ์ข้อความเลยครับ
ยอยักษ์
ความจริงป้อนข้อมูลด้วยเสียงก็ได้นะครับ แต่ผมป้อนไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมบันทึกหน้าจออยู่ครับ
ชอช้างจอจานขยายแถบเครื่องมือขอไข่
อ่า
ขอไข่ไม้เอกสระอาไม้ไม้หันอากาศไม้โทไม้โทอปลาสระแออออ่าง
ข้อ ความจริงพิมพ์ข้อก็ได้แล้วมั้งนะแต่ผมพิมพ์ข้อความดีกว่า
คอควาย
อ่า
คอควายวอแหวนวอแหวนไม้เอกสระอาสระอาทอทหารมอม้า
อย่างอีก
มอม้า ค้นหาซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว
อ่า เราค้นหาแล้วนะครับ ปัดไป
ล้างฟิลเพจเลือกแอปไม่ใช่ตอนนี้
อ่า
เพจเลือกแอปที่คุณสามารถใช้ค้นหาและแสดงผลการค้นหาได้การสอบถามการไม่ใช่ตอนนี้
อ่า อันนี้ยังยังไม่ต้องยังไม่ต้องก่อนนะครับ ปัดไป
ไปที่การตั้งค่าเลือกแล้วแท็บแท็บข้อความ
น่าเจอแล้วนะครับ
แท็บข้อความข้อความข้อความ
นี่ครับ
ข้อความเขียนข้อความข้อความข้อความ
ข้อความนะครับ
ไม่มีส่วนหัวถัดไปการตั้งค่า
เดี๋ยวนะครับ
กุ้งมอเตอร์ไซค์พี่ป๋องสุวรรณเขียนข้อข้อความ
อ่า
ข้อความแท็บข้อความ
ข้อความนะครับ แล้วก็ double tap ค้างไว้ครับ
ข้อความหกตัวเลือกด่วนสำหรับข้อความ
อ้าวแล้วจากนั้นก็เพิ่มไปยังหน้าจอหลักเลยครับปัดไป
ข้อมูลแอปเขียนข้อความสุวรรณที่ป๋องกุ้งมอเตอร์ค้นหาแอปเพิ่มในหน้าจอหลักปุ่ม
อ่าเพิ่มไปเลยครับ
Home screen หน้าที่หนึ่งจากหนึ่ง Assistant หน้าที่หนึ่งจากหนึ่งหน้าเริ่มต้น
นี่ครับ
เพลเทพ Play Store ข้อความแกลเลอรี่ข้อความ
จากนั้นเราจะไปลากไว้ตำแหน่งไหนนะครับ
โทรศัพท์หนึ่งอินเทอร์เน็ต
ก็แล้วแต่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลากดูนะครับ
ข้อความ
อ่า
ย้ายรายการ
ย้ายมาเลยครับ
สร้างโฟลเดอร์ด้วยย้ายไปยังแถวหนึ่งคอลัมน์หนึ่งย้ายไปยังแถวหนึ่งคอลัมน์หนึ่งย้ายไปยังแถวหนึ่งคอลัมน์ย้ายไปยังย้ายไปยังแถวหนึ่งคอย้ายไปยังแถวย้ายรายการ ข้อความโทรศัพท์หนึ่งข้อความโทรศัพท์หนึ่งกันข้อความ
หน้ามาแล้วครับ
อินเทอร์เน็ตข้อความ
จากนั้นเราก็เคาะสองครั้งเข้าไปสำรวจดูครับ
ข้อความ ดูค้นหาปุ่มตัวเลือกเพิ่มเติมมีคอนเทนต์ใหม่ค้นหาดูหนึ่งร้อยสิบเอ็ดข้อความที่ไม่ดูปุ่มค้นหาปุ่มตัวเลือกเพิ่มเติมมีคอนเทนต์ใหม่ที่พร้อมใช้งานปุ่มตัวเลือกเพิ่มเติม
นี่ครับ อ่าทีนี้ เราอยากไปลบล่ะ
เลือกแล้วข้อความครับตัวเลือกเพิ่ม
ตัวเลือกเพิ่มเติมเลยครับเคาะไปตรง
หน้าต่างป๊อปอัพ
เคาะไปตรงตัวเลือกเพิ่มเติมแล้วก็ปัดไป
ทำเครื่องหมายทั้งหมดลบ
นี่ก็จะมีลบอยู่เลยนะครับเขาจะโฟกัสอยู่ที่
ทำเครื่องลบ
ลบเลยเคาะเข้าไป
ข้อความค้นหายังไม่เลือกยังไม่ได้เลือกช่องทำเครื่องหมาย
นี่เขาจะโฟกัสอยู่ที่
ซักผ้า
อ่ายังไม่ได้เลือกตรงนี้นะครับเราก็เลือกไว้เลยครับ
เลือกไว้
นี่แล้วก็ไปลบได้เลยครับ
ลบทั้งหมดปุ่ม
นี่ลบทั้งหมดได้เลยครับอันนี้ถือว่าเป็นอ่าอย่างหนึ่งนะครับเป็น
กลับปุ่ม กลับปุ่มวันยูเอกลับปุ่ม
อ่าพื้นฐานอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมยังไม่ลบนะครับเป็นอ่าฟังก์ชันอย่างหนึ่งนะครับที่เราต้องการที่จะใช้นะครับเพราะว่าเขามีการลบทั้งหมดนะครับ
ซักผ้า
อ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับลองเอาไปนำใช้ดูนะครับเพราะว่า Google Message ก็ดีนะครับสามารถที่จะส่งรูปภาพความละเอียดสูงได้อะไรต่างๆแต่เราไม่ได้ใช้กันอยู่แล้วนะครับเราเพียงอยากจะลบทั้งหมดนะครับแต่อันนั้นนะลบทั้งหมดได้ไหมได้แต่เราต้องเลือกทีละข้อความก่อนนะครับก็วันนี้ผมจันทวรเพื่อนไอทีนะครับก็ต้องไปแล้วนะครับพบกันใหม่นะครับในวันหน้าและคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆร่ำรวยเงินทองและสุขภาพกันทั่วหน้านะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ